ปอลอพี่น้องเอ้ย ดอกนี่แหมคือคักแท้พุ้นนะ โบ้ย ดอกนี่มันคักอีหลีเด้อนี่ คักแฮง โพดว่าคักแล้วนี่เนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเจอกันต่อในป่า สิพาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาเห็ดเด้อบัดนี้เด้อ สิตัดละเก็บใส่ถุงเด้อ สิให้แฟนมา เดี๋ยวจะโทรให้แฟนมาละมาดามสิเข้าไปข้างในต่อ เอาถุงมาอยู่แล้วก็จะเอากะต่าไปต่อพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย อันนั้นข่อยคืออยู่ทางใต้พุ้นล่ะ อันมีดอยู่ทางใต้ ต้องเลือกเห็ดออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย มาเลือกเห็ดออกก่อนนะคะ นี่ เลือกเห็ดออกก่อน เลือกเห็ดก่อนเด้อ เห็นนำบ่ จังซี่เนี่ย โอเคนะ จักเห็นบ่เห็นก็ว่าเห็นแล้วโลดล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดออกก่อนนะคะ จะได้ตัดกัน เต็มกะต่าปอลอพ่อแม่พี่น้อง หมานคักหมานเนี่ย หมานจริงๆ หมานจังๆ หมานมาก เจอแล้ว เจอแล้ว หมานรัวๆ แบบว่า อุ้ย แต่ว่าดอกงามแน่บ่งามแน่ เฮาก็เก็บคือเก่าหั่นล่ะเนาะ มาแล้ว ได้แล้ว นี่ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวโทรให้แฟนเอากะต่ามาใส่ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า มาพี่น้อง โทรหาอ้ายแล้ว มันบ่ต้องใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวตัดเสร็จแล้ว มาดามก็สิเอาใส่อันนี้นำอ้าย แฟนกำลังมาเด้อจ้ะเด้อ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ มันอาจจะฟอนิดๆเด้อ นี่ แต่ว่าได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ดอกนี่ดอกแรก อุ้ย งามขนาด เห็นบ่ แบบนี้บ่ได้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ตัดขาแบบพี่น้องบ่ฟินนำแหม เดี๋ยวเอาย้ายกล้องใหม่อีกแล้วข่อยนะ <laughs> มาบัดนี้ แปรงตัดนี่มันสุดยอด มันสะใจอีหลีเด้นี่ เอาใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ มันจังค่อยคักเนาะ จ้ะ โอ้ย ตัวนี้ก็สิได้แค่นี้ละนี่ โอ้ย ตัวนี้มันอันนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ มันฟาว มัน เดี๋ยวตัดออกหลายๆนี่ ได้แต่ส่วนหัวบ่เป็นหยัง ตากได้เบิดนั่นล่ะ มาดูดอกนี้กัน ดอกนี้มันสุดยอดเลยนี่ นี่สองดอกเมื่อกี้นี่ สองดอกสุดท้ายนี่ งามขนาดเลย ให้แฟนเอาไปไว้รถ เฮาก็ย่างต่อ เดี๋ยวให้ลาวมา เดี๋ยวเก็บใส่อันกะต่าใหม่ให้ลาว ตัดขาออกแล้วมันก็บ่หนัก บ่อันนี้ปานใดดอกพี่น้อง มันหนักในดินในขานี่ล่ะ ป๊าด แน่นงามคักเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย สุดยอดอีหลี นี่ เฮาสิตาก เฮาค่อยไปตัด ตัดแบ่งแยกออก ที่ว่าถ้ากินลาวนั่น โอ้ ตัวนี้คือกวงแท้ ตัดหม่องกวงๆ ลาวออกเนาะ ฟ้าวว่าซั่น แต่ว่าบ่มีคนเข้ามาดอกพี่น้อง มีฮอยคนเข้ามา ฮอยแพท แล้วก็ฮอย หลังจากแพทเข้ามามื้อนั้นก็มีฮอยคนเข้ามาอยู่ เพียงแต่ว่าอันมื้อนี้บ่ทันมีคนเข้า โชคดีของแพทอยู่ ไปป่าหนึ่งมาแล้ว ได้ดอกแรกแหกหมานดอกเดียวป่าหนึ่งนั่น เนี่ย ได้ดอกนั่นดอกเดียวอีหลีพี่น้อง ดอกเดียวคักๆ โคโลเลย แล้วก็มีฮอยคนตัดอยู่บ่กี่คน บ่กี่ดอก ป่านั่น แล้วก็เลยย้ายมาป่านี่ มันแล้วแต่ป่าที่เฮาสิเลือกเข้าอีหลีเด้อพี่น้อง ลางป่าก็บ่ทันขึ้น ลางป่าก็ขึ้น แต่ว่าไปบ่ทันคน ลางป่าก็คนบ่ทันเข้าจั่งซี้นะ นี่หนอนเห็นบ่นี่ นี่หนอนจอนี่ นี่ ตัดเลิกแหน่จักหน่อย โอ้ย นี่หนอนทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย หนอน เดี๋ยวผ่าให้ดู ฮัลโหล มาแล้วพ่อพี่น้อง เนี่ยหนอนทั้งนั้นเลยนี่ แต่อาจจะไปตากได้ ลองเบิ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล มาดามเพิ่นว่า มาแล้วจ้า สุดที่รักของมาดาม เราก็ถือว่ามาออกกำลังกาย แต่เราไปย่างหานะ เฮาบ่ได้ดอก ก็ให้เราเฝ้า เฮาขับเป็นโชเฟอร์ให้ เราย่างนิดๆหน่อยๆได้อยู่พี่น้อง ขาเพิ่นบ่ดี แพทย์ก็บ่ได้อยากให้ผู้ใดมาย่างบุกสมบุกสมบันนำดอก
พี่น้อง
จ้า พ่อแม่พี่น้อง เอามากระตามาจ้า ทักมาทักจ้า Så du tager svampe
Okay.
I bilen, men jeg går videre der lidt længere ind. Prøv at se, hvor mange har jeg?
Oh.
<laughs> เพิ่นได้อวดทันทีนะ
100 kilo.
Men jeg skal tørre dem, ja. Tørre dem. Har du siddet i stolen, hva'? Dygtig. เตรียมเก้าอี้มาให้เพิ่นนั่ง พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปถามเธอได้นั่งเก้าอี้บ่นั่งเพิ่นว่า Men ved du, vi har vand, vi har vand også, ja. อยากกินน้ำก็กินเด้อ มีน้ำอยู่แพทว่า แต่ว่าบ่มีแนวกินแค่นั้นล่ะ แนวกิน พากันซื้ออันเบอร์เกอร์กินมาในทางแล้วจ้ะ ซื้อเบอร์เกอร์กินแล้ว มาดามเฮ็ดไวจักหน่อยเด้อพี่น้อง ทำเวลาเด้อ เพราะว่าข่อยสิฟ้าวพาหมู่เจ้าไปหาเก็บเห็ดต่อ เดี๋ยวคนมาเจ้าบ่ได้เด้ วาย เนี่ย ตัดเยอะหน่อยนะพี่น้อง เห็นดอกใหญ่ๆ จังซี้มันไว้ใจบ่ได้อีหลีเด้ มัน เนี่ย เจ้าเห็นบ่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ว้าย คักแท้ดอก หนอนกิน เกือบมันบ่ได้ ตาก สิพยายามตากไว้ให้ได้หลายที่สุด แล้วก็กลับไทยสิเอาไปแจก แต่อย่าเพิ่งจองนะ ยังไม่ให้จองรายชื่อนะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะได้กลับตอนไหนแล้วปริมาณเห็ดมีเท่าไหร่ ใครที่ได้รับแล้วก็ให้เปิดโอกาสให้คนอื่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่เคยได้กินแล้วนะ ก็ให้คนอื่นที่เพิ่นยังบ่ทันได้เคยได้กินแน่ อันนี้ โอ้ย นี่ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เก็บมาเสี่ยงเบิ่งซื่อๆ เห็นบ่ หนอน ถิ่มไว้ หนอนต้นน้อยๆ หมู่เจ้าแนมบ่เห็นนะข่อยดอก เนี่ย คันเห็ดสวยมันต้องขาวจั๊วะแบบนี้เด้อเนี่ย ขาวแบบนี้ นี่ นี่ เอียงคอเอานำเด้อหมู่เจ้านะ เอียงคอแนมเอานำมาดามเด้อ เจ้าเห็นแปรงปัดเห็ดข่อยบ่ ข่อยอัน หมู่เจ้าพากันว่าข่อยหลาย เปลี่ยนแปรงใหม่นะ ข่อยเลยจัดแปรงนี้เลย <laughs> แล้วตนแปรงมาดามเพิ่นว่า โอ้ย อันบ่คักนำแปรงมาดามเพิ่นว่า มันหลุดซื่อๆ ดอกเนี่ย มันหลุดออกซื่อๆ ดอก ข่อยก็เลยเอาตัวนี้มา ความจริงละมัดใส่มีดอีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าบัดทีนี้มันบ่ถนัดในการเก็บในการตัด ก็เลยต้องเฮ็ดแนวนี้ เห็นบ่ หมานมาก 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 บ่ทันได้เบิดแค่นี้นะคะ ในกะต่าอีก เดี๋ยวสิเทดมลงมาให้เจ้าเบิ่ง งาม เห็ดตัวนี้งาม ดอกนี้ก็งามคักพุ้นนะ หมานรัวๆ เลยยังวะพุ้นนะ เบ้ย สเก็ต พุ้นนะ ไม้ฟอดเนี่ยพุ้นนะ อุ้ย สุดยอดเลย Så vi kommer alltid stø, ja. <laughs> เพราะว่าเห็นหม่องใดก็มีแต่รถจอด รถจอด เลยว่า ไป เฮาไปหม่องพุ้นดีกว่า ว่าซั่นเฮาบ่ได้เห็ดแท้ บอกเพิ่น แล้วก็โซเฟอร์ก็ ลางเทื่อลาวก็ด่าแพทได้ บ่แม่นว่าลาวสิมาเออออนำเจ้าตลอดเด้อ ลาวด่าแพทเด้ ลาวว่า บอกล่วงหน้าแหน่ สิให้เลี้ยวนะ บ่แม่นอยู่ดีๆ ก็สิจอด สิจอด ลาวว่า <laughs> แพทก็คักเติบคือกัน โอ้ย พี่ดอกนี่เบิ่งสเก็ต โอ้ย แคมเปอร์ แคมเปอร์ โอ้ โอ้ อย่าหักเด้อ อย่าหักเด้อ เก็บทีละดอกมันบ่สะใจ มันต้องเทลงสินี่ ค่อยๆ เทเองสิ นี่ นี่ อู้ดิ อู้ดิ ไปซะ ใจเย็นๆ แล้ววะ เย็นบ่ได้ละ นี่ ว้าย เน่านะจ๊ะ นี่ นี่ ดู ให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ เบิ่ง ได้อยู่ตัวนี้ ตัดออกเบิดเด้อ เฮาสิบ่เหลือถึงเฮาเลย เห็ดป่านี่ก็งามเด้ เนี่ย ดอกงามแล้วก็ เห็นบ่ แข็งเป๊กเลย สวยๆ เลยจ้า เห็นนำมาดามบ่น้อยเนาะ มือข่อยจักไปทางใดแน่ๆ ข่อยก็คาแต่แนมดอกเห็ด ข่อยบ่ได้แนมกล้อง เอียงเอานำเด้อพี่น้องเอ้ย เอียงเอาเด้อ มื้อหน้า พี่นะ ฝาแฝดคู่นี้ มื้อหน้าสิให้อ้ายพาไปเก็บเห็ดมันปูดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดมันปู ได้อยู่ ดอกที่บ่เป็นตาได้พันได้เนาะ ดอกนี้ อ้าย โอเคจ้ะ ฝาแฝด หลายฝาแฝดครับ ฝาแฝดเยอะมาก ค่อยจะลืมยังวะ ค่อยจะปัด ดอกน้อยๆ ดอกเมื่อกี้นี่แหละ ที่เก็บนะ แม่นบ่ผู้นี่ น่าสิแม่น งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง สวยจ้ะ สวย ดอกไหนบ่งามเฮาก็ถิ่มไป ถ้าลมจังซี่ฝนบ่ตกดอก ถ้าเสียงลมแนวนี้ ลมแห้งๆ จังซี่เนาะ ลมว่อยๆ จังซี่ ถ้าเบิ่งต้นนี้เด้อ งามจ้ะ งาม ขาเราเนี่ย โอ้ย แห้งๆ จังซี่ ตากแห้งไวอยู่ดอก ถ้าเห็ดแห้งๆ แบบเนี้ย สวยๆ จ้ะ ภูมิใจเด้ ได้เห็ดงาม มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย อ่อนๆ สวยๆ ดอกนี้แพทขออนุญาตเอาแต่ขาลาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ารังผึ้งลาวก็สิใส่ได้อยู่ แต่ว่าคันสิเอาไปนำโลด ไปตาก มันได้เบิดนั่นล่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอารังผึ้งออกเอา เสร็จแล้วเดี๋ยวสิเอาอันขาเห็ดที่เฮาตัดเสร็จแล้วเนี่ย ไปถมไว้นำหญ้ามอดเนาะจ้ะเนาะ ถมไว้นำหมู่นี่ล่ะ ถมบ่ถมแล้วก็ขึ้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ก็ถมไว้แน่ก็ดี ดอก แก่ ตัวนี้ทรงอ่อนอยู่เทิงๆ โทรไปหาลาวคราวเดียวลาวก็ย่างมาแล้ว มันบ่ไกลกัน แพทเก็บบ่ได้ไกลจากรถเด้พี่น้อง ก็สิย่างเป็นหน้ากระดานไปจั่งซี้เนี่ย เก็บ เพราะว่าเฮาเข้าป่าผู้เดียว เฮาอย่าไปย่างอันเลิก มื้อนั้นขนาดว่าป่าที่คุ้นเคย ย่างไปกับแม่อันหลานน้อยอีมีน แพทก็ยังหลงส้นหลงสาวพี่น้อง แต่ก็ย่างอ้อมซื่อๆ ฮู้อยู่ว่าไปหารถ แต่ว่าหังสิทางใดที่เพิ่นสิย่างไปถืกจุดจั่งซี้แหม ย่างมันก็อ้อม แต่ก็สุดท้ายก็ไปหารถพ้อคือเก่า แต่เพียงแต่ว่ามันอ้อม แล้วก็แต่ว่าถ้าไปถืกเส้นเก่าที่เฮาเคยย่าง มันก็สิบ่อ้อมจั่งซี้นะ บัดทีนี้ย่างพลาดแป๊บนิดเดียวอะ กลายเป็นว่าหลงจุดเลยพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ดอกนี่คือสีอันนี้ขออนุญาตผ่าเบิ่งก่อนเด้อ ถ้าลาวบ่งามก็สิบ่เอา ขาลาวงามงาม เอาขาลาว ดอกลาวทรงก็งามอยู่นี่ ได้ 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 แต่ว่าฝั่งนี่ดอกฝั่งนี่บ่เอาเด้อ ไปตาก ได้เบิดนั่นล่ะ บ่แม่นว่าเอาเห็ดบ่งามไปแจกเอฟซี บ่แม่นเด้อ เลือกคัดสรรอย่างดีนะ ถ้าบ่งามนี่ตัดถิ่มเลยนะ บ่แม่นว่าเอาไปแจกเอาจั่งใดก็ได้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ให้คนนี่ล่ะ ให้แต่งามๆ <laughs> บ่งามบ่กล้าให้ เอาไปให้หมู่อยู่โรงงาน ขนาดหมู่บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ขายก็ยัง นี่มันฟาวเด้อ นี่ มันฟาว ตัดถิ่ม ก็ยังเอาบักอย่างงามไปให้เขา ผู้ลางคนเขาก็ซื้อ ผู้ลางคนก็บ่ได้ซื้อ ก็แบ่งปันกันกิน ลางเทื่อมันบ่พอขายก็แบ่งกันกิน ดอกน้อยๆ หนึ่ง สวยมาก เต็มกะตาปอลอพี่น้องเอ้ย ดอกนี่แหมคือคักแท้พุ้นนะ โบ้ย ดอกนี่มันคักอีหลีเด้อนี่ คักแฮง โพดว่าคักแล้วนี่เนาะ นี่ ว้าย อุ้ย งาม อุ้ย แน่นมากพี่น้อง ป๊าดเจ้า <laughs> เฮ้ย แน่น โอ้ย เสียอยู่เด้อ เสียอยู่หน่อยหนึ่ง เสียอยู่ฝั่งหนึ่ง ตัดถิ่มไปเลย มันสิได้บ่หนักนี่ เสียอยู่หน่อยหนึ่ง เฮาตัดออกแล้วก็ได้แล้วนี่ ป๊าด หมู่เจ้าเป็นจั่งใด ปีนลังงางบ่ ข้าแต่ย่องเห็ดงามดอกนั่น กิ่งเลย พ่อแม่พี่น้องหัวกิ่งเลย โอ้ย มาดามเฮ็ดบาปพ่อแม่พี่น้อง พาแต่พ่อแม่พี่น้องกิ่ง หล่นขวนหล่นขวน ว้าย นึกว่าเห็ดเสียบ่กี่ดอกเลยพี่น้อง เนี่ย ที่เก็บมาเนี่ย แพทนึกในใจ โอ้ย มันคือเป็นตาบ่ได้แท้ บ่ได้ไทย ที่ไหนได้นี่ เห็ดได้ เสียอยู่ประมาณดอกสองดอกหนึ่ง นอกนั้นได้หมดเลยอะ ป๊าด คือหมานแท้ นึกว่าเห็ดที่บ่งามเขาบ่เอา มันบ่แม่น มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลย แน่น แน่นมาก เด้ออ้ายเอ้ย เห็นบ่ แน่นคักพี่น้อง นี่ ดอกเล็กดอกน้อย เฮานึกว่ามันสิบ่อันนี้ แก่นๆ งามๆ <laughs> ถึงจะแก่นแต่ก็งาม นี่จั่งซี้เห็นบ่ เฮาตัดเลย เนี่ย เฮาตัดจั่งซี้เลย แล้วก็ผ่าอีกสองแฉก อบ หั่นบางๆ หั่นหนาบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่ดอกนี่ ที่แพทว่ามันสิได้บ่ มันก็ได้คือเก่า เห็นบ่ เนี่ย แน่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดว่าหมานแล้วจ้า ที่สุดของที่สุดความหมานเลยเนาะ เคลียร์เบิ่งก่อนเผื่อมันหลง เอาละ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก Like ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝ่าวฝ่าวรักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า